จากฐานปฏิบัติการต้นแม่น้ำสุริยะที่สังขละบุรีกาญจนบุรีนะคะเรายกฮอต่อกันมาที่ฐานปฏิบัติการบ้านเปิ่งเคลิ่งนะคะที่อุ้มผางจังหวัดตากนะคะซึ่งจุดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นยุทธภูมิที่สำคัญนะคะของบริเวณชายแดนไทยเมียนมานะคะเพราะว่าเฉพาะอุ้มผางจังหวัดตากนี่นะคะเรามีพื้นที่ชายแดนที่ติดต่อกับเมียนมาเนี่ยยาวถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรนะคะในบริเวณนี้เนี่ยนะคะจะมีเขาดาน่านะคะเป็นเขตกั้นแดนนะคะแล้วก็มีเทือกเขาถนนธงชัยด้วยนะคะบริเวณนี้นะคะถือว่าเป็นหมู่บ้านคู่ขนานนะคะตามแนวชายแดนนะคะเพราะว่า ในฐานปฏิบัติการบ้านเปิ่งเคลิ่งนี่นะคะเราจะมีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะที่ชาวบ้านฝั่งเมียนมาเนี่ยนะคะซึ่งฝั่งนู้นเนี่ยจะเป็นรัฐกะเหรี่ยงเนี่ยนะคะก็จะเข้ามาศึกษานะคะเรื่องของ โครงการเกษตรนะคะนี่นะคะที่นี่มีหมดเลยนะจะพริกมะนาวตะข่าตะไคร้ อะไรนะไม่ต้องไปซื้อนะคะก็จะทำกับข้าวอะไรก็วิ่งมาที่นี่แหละฮะศูนย์เรียนรู้ซึ่งเป็น มีปลูกทุกอย่างเลยนะคะมะนาวก็น้ำดีเลยทีเดียวนะคะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นบริเวณหลังฐานแต่ว่าภาพรวมของฐานปฏิบัติการบ้านเปิ่งเคลิ่งนี่นะคะต้องบอกว่าสวยเพราะว่าอะไรมันเป็นกลางป่าใช่ไหมก็จะแบบมีความชื้นนะมีตะไคร่น้ำมีไลเคนเขียวพรึบไปหมดเลยนะคะแล้วที่นี่นะคะก็ต้องบอกว่านะคะเป็นพื้นที่สำคัญเลยนะคะเพราะว่าในห้วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะมีการสู้รบในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะคะก็มีชาวกะเหรี่ยงนะมีชาวเมียนมาเนี่ยหลบหนีภัยการสู้รบเนี่ยเข้ามาอยู่ในฝั่งไทยนะฮะแค่เฉพาะในพื้นที่ที่ชกราชมนูกองกำลังนเรศวรดูแลอยู่นะคะก็มีสองจุดแล้วนะคะรวมตอนนั้นเนี่ยเก้าร้อยสี่สิบคนนะคะซึ่งทางหน่วยแล้วก็ร่วมกับทางอำเภอเนี่ยก็มีการดูแลทางมนุษยธรรมนะคะในการ จัดที่พักที่ปลอดภัยให้อาหารน้ำดื่มต่างๆนะคะรอจนสถานการณ์ในฝั่งเมียนมาสงบเนี่ยเขาถึงจะกลับไปนะคะทั้งหมดนี้เป็นไปด้วยความสมัครใจนะคะทางฝ่ายทหารเองเนี่ยก็จะต้องคอยดูแลความปลอดภัยให้นะคะเพราะฉะนั้นทหารนะคะของชกราชมนูเนี่ยกองกำลังนเรศวรที่ประจำอยู่ที่ฐานปฏิบัติการบ้านเปิ่งเคลิ่งเนี่ยนะคะก็มีหน้าที่ในด้านยุทธการเลยนะคะคือเรื่องของการดูแลชายแดนนะคะเมื่อใดนะคะที่มีสัญญาณให้รู้นะว่าจะมีการสู้รบนะโดยเฉพาะในหน้าแล้งเนี่ยนะคะจะหนักเลยนะช่วงนี้หน้าฝนเนี่ยก็จะเพลาๆลงไปหน่อยเพราะฉะนั้นทหารก็ต้องเตรียมและหนึ่งพื้นที่ในการรองรับผู้หลบหนีภัยการสู้รบสองคือดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่ในฝั่งไทยนะไม่ให้โดนลูกหลงนะข้อที่สามก็คือต้องมีการประสานกับทางฝั่งนู้นนะคะว่าใครยิงอะไรยังไง แล้วต้องคอยเตือนนะว่าอย่าให้มีอะไรอ่าสะเก็ดระเบิดหรือเผลอยิงอะไรพลาดมาในฝั่งเรานะเพราะว่าเราก็ต้องดูแลแผ่นดินดูแลปกป้องคนไทยนะแล้วคนที่หนีร้อนมาพึ่งเย็นด้วยนะเพราะฉะนั้นเขาจะมีมาตรการที่ชายแดนฮะอ่ะเราไปฟังนะอ่าทางพันเอกณรงค์ชัยเจริญชัยนะคะซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรนะฮะเล่าให้ฟังนะคะว่าทางฝ่ายทหารเนี่ยนะฮะเมื่อมีการสู้รบในฝั่งเมียนมาเราจะต้องทำอย่างไรกันบ้างค่ะ
กฎการใช้กำลังหรือ Rule of Engagement ก็เป็นข้อตกลงที่เราได้ดำเนินการและเป็นช่วงสากล แล้วก็จะมีเพิ่มเติมมาโดยผู้บังคับบัญชาให้ความห่วงใยคือหนึ่งก็คือเป็นการฮอตไลน์หนึ่งก็คือเป็นการติดตามสถานการณ์ในพื้นที่ครับ เพราะว่าทุกสถานการณ์นั้นจะมีปมปัญหา มีความเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายกำลัง หรือมีสิ่งบอกเหตุ
อืม
เราก็จะมีการเตรียมความพร้อมทั้งสถานการณ์และการข่าว และก็การวางกำลัง
ค่ะ
และก็ตลอดจนการวางอาวุธยิงสนับสนุน และก็มีการที่เพิ่มมาก็คือประสานกับฝ่ายปกครองในการเตรียมรองรับพื้นที่ปลอดภัยสำหรับในกรณีที่มีผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาข้ามเข้ามา
อืม
งั้นในกรณีที่มีเหตุการณ์การสู้รบเข้าใกล้เราก็จะมีการใช้การประสานงานกับทุกส่วน
อืม อืม
โทรแจ้งว่าหนึ่งก็คือมีการสู้รบอะไร อยู่ตรงในพื้นที่ไหน มีแนวคุกคามอะไรบ้าง
อืม
เมื่อมีเสียงกระสุนหรือมีโอกาสที่มาตกใกล้แนวชายแดนเราก็จะเป็นการแจ้งเตือน แจ้งเตือนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองในกรณีที่มีอาวุธกระสุนตกข้ามเข้ามาฝั่งไทย เราจะมองว่าดูเจตนารมณ์เป็นหลัก แต่ก็เจตนารมณ์นั้นเราก็สามารถวิเคราะห์ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วว่าเป็นภัยคุกคามหรือไม่
อืม ค่ะ
ในกรณีที่มีการเนื่องจากเป็นพื้นที่แนวชายแดนที่ยังไม่ชัดเจนเนื่องจากในพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ด้านตอนใต้ของจังหวัดตากนั่นอำเภออุ้มผาง
ค่ะ
เราก็จะใช้การเตือน
ค่ะ
เตือนครั้งที่หนึ่งด้วยกระสุนควัน
กระสุนควัน อืม
กระสุนควันก็จะเนินการยิงไปบริเวณจุดที่เป็นหมุดหมายที่ทุกส่วนสามารถตรวจการเห็น
อืม
ว่าจะมีเหตุการณ์อะไร ในกรณีที่การแจ้งเตือนด้วยกระสุนควันแล้วส่วนใหญ่เราจะได้รับความร่วมมือ แล้วเราก็จะบอกว่าเราจะดำเนินการยิง
อืม
แต่ในกรณีที่มีกระสุนดังกล่าวเป็นภัยคุกคาม
อืม
นะครับ ที่ต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแล้ว เราก็จะดำเนินการตามมาตรการของเรา
อืม
แต่ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่เรามีความพร้อมที่จะปฏิบัตินะครับ
อย่าง อย่างครั้งที่ผ่านมาเนี่ย สี่ จุด แล้วคือเขามาอยู่ประมาณกี่วันแล้วกลับไปคะ
เป็นจุดครับจุดที่อยู่นานที่สุดประมาณเดือนครึ่งเดือนเศษครับ
การดูแล อ๋อ อืม
แต่จุดที่อยู่เร็วโดยเฉพาะในพื้นที่อยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์
ค่ะ
เพราะสาเหตุทางพี่น้องวันนี้เขาก็ยังมีบ้าน มีทรัพย์สินที่เขาต้องดูมีทั้งไร่
ฝั่งนู้น อืม
มีทั้งทางการเลี้ยงสัตว์ต่างๆที่เขาต้องกลับไปดู
อืม
บางทีมาด้วยความตกใจ
ค่ะ
บางทีมาด้วยข่าวว่าจะมีการสู้รบ ก็คือมีการอพยพมาก็ไม่ได้ลักษณะของการการถูกปฏิบัติ
อ๋อ
หรือว่ามีการปฏิบัติในพื้นที่ครับ
อ๋ออพยพมาก่อนก่อนที่จะมีการสู้รบ
อพยพมาก่อน ใช่ครับ เป็นการเป็นการตกใจข่าว
อืม ค่ะ
ซึ่งในผ่านนี้เราก็ได้พยายามชี้แจงนำความเข้าใจกับทุกส่วนที่มีส่วนร่วมรวมทั้ง ให้การดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยของเราเองด้วย ที่ได้รับผลกระทบ
อืม ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนตลอดจนส่วนราชการในพื้นที่ที่อำนวยความสะดวกช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมอย่างดีมากก็เลยทำให้สถานการณ์ยุติรวดเร็ว
อ๋อเขาประสานเรื่องอาหงอาหารดูแล อะไรงี้ด้วยใช่ไหม ทางอำเภอเหรอคะ?
ต้องต้อง ต้องชื่นชมครับ เพราะว่าในพื้นที่ของทั้งจังหวัดตากจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อเกิดเหตุการณ์แล้ว ทางกิ่งกาชาด ทางท่านนายอำเภอจะเป็นผู้ดำเนินการประสานขอรับบริจาค
อ๋อ ค่ะ
และตลอดจนทั้งผู้นำทั้งผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่จะร่วมกันเป็นลักษณะของการทำเป็นออกเป็นโรงทานนะครับ ซึ่งอาจจะไม่เคยเจอในในพื้นที่ในต่างประเทศ
อืม เออ ๆ
แต่นี่คือประเทศไทยครับ
ค่ะ
เราช่วยเหลือและเสร็จแล้วก็จะขอรับอย่างเช่น บางองค์กร เอ็น จี โอ ที่มีความสามารถในเรื่องของอ่าสุขอนามัย การทำห้องน้ำห้องส้วม
อืมการแพทย์
การสนับสนุนต่างๆ มุ้งจากทางโดยมีของประสานงานผ่านทาง ยู เอ็น เอช ซี อาร์
ค่ะ
ก็จะเข้ามาช่วยเหลือครับ
อืม
ก็ที่ผ่านมาก็สามารถบรรเทาทุกข์ในระดับหนึ่งครับ ในในห้วงนี้นะครับ พื้นที่สถานการณ์แนวชายแดนในด้านจังหวัดตากและจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่กองกำลังนเรศวรรับผิดชอบเนี่ยปัญหาหลักก็จะมีปัญหาเรื่องผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาที่เป็นพี่น้องชาวเมียนมาที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบมีการข้ามเข้ามา เราก็ดำเนินการช่วยเหลือโดยเน้นเรื่องหลักมนุษยธรรม และก็ตามแนวทางที่ของสมชได้กำหนดไว้ โดยร่วมกับทางในส่วนของฝ่ายปกครองคือจังหวัดแต่ละจังหวัด เมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วก็จะจัดตั้งเป็นศูนย์สั่งการจังหวัดนะครับชายแดนจังหวัดในการช่วยเหลือ ซึ่งในพื้นที่ของปัจจุบันนี้ในพื้นที่จังหวัดตากนี้ยังไม่มีครับ จะหนักไปทางพื้นที่ของอำเภอแม่เสรียง และอำเภอขุนยวมของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
แล้วที่ฐานปฏิบัติการแห่งนี้ล่ะคะที่สถานการณ์โดยรวม
สถานการณ์โดยรวมครับพื้นที่ฐานปฏิบัติการแห่งนี้คือฐานปฏิบัติการบ้านเปิงเครื่องหรือถ้าเราจะรู้กันในนามของฐานปฏิบัติการสืบสกุลเมืองจงรัฐอนุสรณ์นะครับเป็นฐานปฏิบัติการที่ดูเรื่องช่องทางแนวชายแดนที่มีความสำคัญในอำเภออุ้มผาง คือช่องทางบ้านเปิงเครื่องที่อยู่ด้านหลังของผมนี้ครับเป็นช่องทางที่มีทั้งเป็นช่องทางด้านเศรษฐกิจ และเป็นช่องทางที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้เดินทางไปมาหาสู่กัน และที่สำคัญคือยังคงมีความเคลื่อนไหวของสถานการณ์แนวชายแดนโดยเฉพาะการสู้รบในระหว่างของฝ่ายฝ่ายในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเรามีอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่ในช่วงนี้ก็สถานการณ์จะค่อนข้างเบาบางเพราะเข้าสู่ห้วงฤดูฝนเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวเพื่อเพาะปลูกพืชผลผลิตครับและที่ผ่านมาก็หน่วยได้ดำเนินการร่วมกับทั้งอำเภอแม่อำเภออุ้มผาง และก็ทางในส่วนของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสี่เจ็ดนะครับในดำเนินการ ซึ่งกองร้อยนี้คือกองร้อยทหารราบที่สี่สามสองของบกควบคุมบกราชมนูครับจัดกำลังจากกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สี่ในส่วนของจังหวัดพิษณุโลกในดำเนินทุกคนก็มีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจครับ
ค่ะแล้วอย่างกลุ่มต่อต้านที่เห็นว่ามีห้ากลุ่มตามแนวตรงเนี้ยค่ะเขามีการพัฒนารูปแบบอย่างไรแล้วเราต้องมีการเฝ้าระวังไหมคะเพราะอาจจะเกิดผลกระทบหากเขาสู้รบแล้วก็ปราบปรามกลุ่มต่อต้าน
กลุ่มที่อยู่ด้านตรงข้ามนี้ต้องแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ คือด้านกลุ่มที่เข้าร่วมกับทางรัฐบาลทหารเมียนมา กลุ่มนี้ก็จะแปลงเป็นกองกำลังเรียกว่า Border Guard Force หรือ บี จี เอฟ อีกส่วนกลุ่มก็เป็นกลุ่มต่อต้าน ก็เป็นกองกำลังชนกลุ่มน้อย ที่มีทั้งลงนามในสนธิสัญญา เอ็น ซี เอ และไม่ลงก็คือสนธิสัญญาหยุดยิง ในห่วงที่ผ่านมานั้นเราก็ใช้การพูดคุยทั้งในส่วนของทหารเมียนมาและทุกกลุ่ม ว่าในพื้นที่แนวชายแดน โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นแหล่งชุมชน หรือเป็นพื้นที่ที่ล่อแหลมต่อ ชาวบ้านจะได้รับผลกระทบ ในการดำเนินการเคลื่อนไหวหรือการปฏิบัติทางทหารนั้นขอให้อยู่ให้พ้นระยะปฏิบัติการ โดยเฉพาะพื้นที่เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องทั้งในส่วนสองส่วน และในห่วงที่ผ่านมานั้นทางผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่ทั้งสองส่วนมีการพบปะพูดคุยกัน รวมทั้งเราได้จัดทั้งฮอตไลน์สายตรง ในการพูดคุยกันกรณีที่เพื่อป้องกันการเข้าใจผิด เพื่อเป็นการยับยั้งเหตุการณ์ต่างๆก็ให้เกิดณบริเวณแนวชายแดนในพื้นที่ฝั่งตรงข้าม ในกรณีที่มีการเข้าใจผิดหรือ อาจจะมีการลุกล้ำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอาวุธ หรือมีการเข้ามาต่างๆ ในขั้นต้นคือเราจะใช้การฮอตไลน์พูดคุยก่อน และหลังจากนั้นเราก็จะปฏิบัติตามกฎ กฎการใช้กำลัง ซึ่งทั้งสองประเทศและก็ทุกส่วนมีความเข้าใจกันว่า ถ้ามีการปฏิบัติที่เกินเข้ามาแล้วต้องปฏิบัติตามกฎการใช้กำลัง แต่ห่วงที่ผ่านมานั้นก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากทุกส่วนที่ผ่านมาครับ คือทั้งผู้บังคับหน่วย และก็ทางผู้ ผู้นำในท้องถิ่นเนี่ยสามารถพูดคุยกับฝั่งในพื้นที่ฝั่งตรงข้ามได้
ชายแดนในเรื่องของอุปกรณ์ในการต่อ
อ๋อเป็น อุปกรณ์ อ่า ที่เห็นที่เราดำเนินการจับกุมได้นั้นเป็นท่อระเบิดเอสลอนที่บรรจุระเบิด มีใช้มานานแล้วครับ มีใช้ในพื้นที่มานานแล้วเป็นระเบิดแสวงเครื่อง แต่ที่ผ่านมาก็มีการใช้ที่เราได้รับทราบกันจะเห็นในพื้นที่สามจังหวัด แต่ในการนำดินระเบิดเป็นระเบิดแสวงเครื่องนะครับ หรือ ไอ อี ดี นะจะใช้ในหลายพื้นที่มาแล้วโดยใช้ท่อเอสลอนดัดแปลง แต่ที่เราดำเนินการคือเนื่องจากกำลังพลเนี่ยมีความรู้มีประสบการณ์จากการปฏิบัติงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เห็นมีอะไรที่ผิดแปลกก็เลยขอตรวจ ก็เลยเป็นเป็นระเบิดดัดแปลงระเบิดแสวงเครื่องครับ ซึ่งถ้าเกิดเอาไปแล้วก็สามารถสร้างความสูญเสียได้แต่ก็ไม่ถึงชีวิต อาจจะสูญเสียอวัยวะต่างๆ ซึ่งเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นในพื้นที่